รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้โห มุมนี้แบบ
สบายเนาะ
สบายมากนั่งเพลินจะหลับแล้วค่ะพี่เราอยู่ที่
ไม่แล้วลม เรือนไทยสายน้ำจามจุรี
จามจุร อ่า
อ่า
โอ้พี่ถ้ามาอยุธยาเนี่ย ขนมไทยก็ขาดไม่ได้นะ บ้านข้าวหนม
ชื่อบ้านข้าวหนม
ข้าว ก็บรรยากาศแบบบ้านเรือนไทยโบราณ บ้านอยุธยารม ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต พาซ่า Bazaar พาซ่าเมืองไทยพี่การ
อืม
ครั้งนี้เราพามาซ่ากันที่พระนครศรีอยุธยา ก็เป็นจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ไอเชื่อว่าหลายท่านก็มากันบ่อยมาก
อืม มันใกล้อะนะพูดถึงมันใกล้แต่เห็นใกล้ๆแบบนี้เหอะ
มันใกล้ ใช่ เออ
หลายคนอาจจะแบบเอ๊ะแล้วพี่การกับพี่ไอมาทำอะไรอะไรอย่างงี้มันก็ต้องมีบางที่มีแบบบางมุมที่แบบเฮ้ยยังไม่เคยไปนะต้องตามเรามาเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเราสองคนไง
อ่า ใช่ ใช่แล้ว
ที่เราจะต้องมาหาค้นหามุมที่แบบเนี่ยไอเนี่ยยังไม่มียัง
ใช่
เออลืม
unseen
อ่า
untold unsealed
อ่า
นะ
เนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะแบบไปที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างอืม
ใช่ โอ้โห มุมนี้แบบ
สบายเนาะ
สบายมากนั่งเพลินจะหลับแล้วค่ะพี่
ไม่แล้วลมลมมาตลอดลมมา
ใช่
ครับ
คือต้องเรียกว่าลมโชยนะศาลาลมโชย
ตลอด บอกคุณผู้ชมไปก่อนว่าอยู่ที่ไหน
ลมโชยใช่ครับ
เราอยู่ที่
เรือนไทยสายน้ำจามจุรี
จามจุรีอ่
จามจุรี
อ่า
า เป็นสถานที่คุณน่ะ คุณผู้ชมอ่ะ คุ้นชินกันมาก พูดเลย
ทางนี้เข้ามายังไม่คุ้น
พี่การเนี่ยเป็นคนที่ไม่คุ้นชิน เพราะไม่ใช่เพราะไม่ใช่สายนี้ไง ไ
อืม
อ๋อไม่ใช่สายนี้
ม่ใช่สายนี้
ไม่ได้สายดูละคร
ไม่ใช่สายติดละครนี่นี่
นี่
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
พี่ตุ้ยสวัสดีค่ะ
ครับ
อืม
อืมมันเริ่มมันยังไงคะก่อนจะเป็นกลุ่มบ้านเรือนไทยจนมาถึงเป็น
อืม
ครับ
กองถ่ายละครในปัจจุบัน
อืม
ความที่เรือนไทยเนี่ยมันฝังอยู่ในใจตลอดแล้วเราสะสมไว้เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งเมื่อผมมีความพร้อม ผมก็คิดจะปรุงเรือนขึ้นมา
อืม
จนเรือนสุดท้าย ผมได้ที่บ้านผม บ้านเจ้าเจ็ด อำเภอเสนา
อืมค่ะ
มองไม่เห็นว่ามันเป็นมันเป็นบ้านล้างอ่ะ
อืม
ตอนไปซื้อเราก็จะโอ้โหจะเดินไปยังกลัวเลย
อืม
แต่พอเข้าไปมุดเข้าไปในบ้านปุ๊บโอ้โห มันอยู่มาได้ยังไงเนี่ย
อืม
ตู้โบราณที่มีลายฉลุแกะสลักอย่างสวยวิจิตร
อืม
กระจกยังอยู่
แล้วสมบูรณ์อยู่เลยคะอืม
สมบูรณ์มากเลยครับไม่เคยเห็นที่สมบูรณ์นี้
ค่ะ
มันอยู่ในบ้านล้าง
อืม
ปรากฏว่าก็เลยซื้อเรือนนั้นมา
อืมค่ะ
อืม
และซ่อมจนเสร็จก็มาเริ่มปรุง พอเราทำให้มันเหมือนเดิมเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วปุ๊บเนี่ยกองถ่ายเขามาเห็นเข้าจากบ้านที่ผมเตรียมจะเป็นบ้านพักผ่อนมัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเดิมอ่ะพี่ตุ้ยกะว่าเอาไว้พักผ่อน
ก็เลยกลายเป็นบ้านละคร ใช่ครับปลูกริมคลองแล้วผมซื้อที่ริมคลองไว้นานแล้วไง
อ๋อ อ่ะอ่ะอ่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยที่นี่กองละครหลายๆเรื่องมาใช้เป็น location ในการถ่ายทำ
เยอะมากเลยครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเดินชมก็จะเห็นเลยคุณผู้ชมจะเห็นภาพเลยว่าถ้าคนเป็นคอละครนะจะนึกออก
มุมนี้เรือนข้าบดีจะเป็นมุมฮิต
อืม อ่า
ที่ ที่ไฮไลท์ของเรือนนี้นะครับเป็น
อ่ะ
ค่ะ
เป็นด้านหน้า
เชิญท่านเจ้าคุณกับคุณหญิงค่ะค่ะ
เชิญค่ะคุณท่าน
เชิญค่ะ <laughs> มองเผินๆนะ
คือเรือนไทยเนี่ยมีลูกกลึงบนหัวเสานะสไตล์ของเขาแ
<laughs> ค่ะ
อันนี้คือลูกกลึงบนหัว
ต่ว่า
นี่
เสา
ใช่ครับแต่ว่าตัวเนี้ย มันจะเป็นแล้วแต่บางคนก็เป็นไม้แต่เป็นเหล็กอันเนี้ยมันมาจากเรือนนี้
ค่ะ อ๋อเขาเป็นลูกกรงเหล็กอยู่แล้ว
อ่าเรา ใช่เรือนนี้มาจากวัดบางนงโคอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เรือนที่ผมเล่าให้ฟังว่าที่ผมได้มาจาก ตำบลเจ้าเจ็ด ที่เป็นแพคหบดี เนี่ยไล่แต่แต่ด้านหน้านะต้นเสานี่ของเดิมเขาหมดที่มาจากเจ้าเจ็ด แล้วก็ดูตู้ที่ผมเล่าให้ฟัง
นี่ตู้บิวอินน่ะ
ฮะเชื่อไหมว่าเป็นร้อยปีเขามี built-in ไม่น่าเชื่อภูมิปัญญาเป็นร้อยปีนะ
ค่ะ
เขาทำน็อกดาวน์สมัยนั้น
เออค่อยๆถอดมาเป็นทีละชิ้นนี่นี่นี่ไงเนี่ยเข้าริมหมดเลย
เป็นชิ้นถอดได้หมดเลยครับ ครับเป็นชิ้นหมด
เนี่ยอันเนี้ยดูดิเห็นไหม
แต่ประเด็นคือเป็นชิ้นนั่นแหละแต่คนประกอบนี่แหละสำคัญ
สำคัญครับเราต้องเราต้องก่อนรื้อเราต้องจดไว้
คนประกอบนะคะ ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ mark mark ที่ระยะไว้ที่ตัวตู้อะไรต่างๆ
มาที่ตัว อันนี้เลย
นี่เสาเอกเสาโท
โอ้
เสาเอกเสาโทแล้วก็เนี่ยต้นเสาเป็นไม้มะค่ายาวตั้งแต่หลังคายันยันฐานรากเลย
ค่ะ อื
ยาวเกือบเก้าเมตร
ม
ส่วนเรือนทางนู้น นะฮะ
อ๋อนี่คือนี่คือเรือนเรือนเรือน
เรือนเรือน
เรือนหนึ่ง
เรือนเจ้าเจ็ด
อ่ามาจากเจ้าเจ็ดใช่
ที่มาจากประเทศแล้วอันนั้นมาอีกต่างหาก
มาจากวัดบางนมโคอันนู้น
อ่
เดี๋ยวไปดูอันนู้นหน่อยเนาะ
ครับ
า
อันนี้เป็นเรือนที่ผม ยึดลักษณะเขามาเป็นต้นแบบของเรือนนี้ก็คือ ลูกกงที่เป็นเหล็ก ตอนที่มันมากับเรือนนะพื้นพวกนี้มันจะเป็นร่อง
อืม
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นร่องของโบราณ รู้ไหมครับ
เผื่อ
ลม
ขยายอ๋อให้ลมเข้า
อ่าลมลมขึ้นข้างบนก็ได้
ค่ะ ลงข้างล่างก็ได
มาจากใต้ถุนนะมันถึง้เย็นสบายแล้วสังเกตไหมว่านะมันมีช่องนั้นช่องหนึ่งทำไมไม่มีเหล็ก
เพราะอะไรอะคะ
เขามีเหตุผลไหมคะ
คือมันมีเหตุผลว่าสมัยก่อนน้ำท่วมเป็นช่องที่เขาอาจจะต้อง
ประตูเข้า
ลงไปในเรือ
อ๋
อ๋อเข้าออกทางนี
อ่า
้
อ
แล้ว การถ่ายละครเนี่ยก็จะใช้ช่องเนี้ยเวลาพระเอกปีนขึ้นมาหานางเอก
ปีนเข้าหานางเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวมีปีนทุกเรื่องเลยเหรอ
มันเป็นมุกคลาสสิกไงพี่ยุคสมัยก่อน
พระเอก
ใช่ใช่
ปีนเข้าหานางเอก
สมัยนี้ไม่ต้องปีนแค่ไลน์บอกกัน <laughs> เธอเปิดประตูด้วยจ้ะ
<laughs> เออใช่ใช่ใช่ แล้วด้านนี้ก็เราเรียกว่าเรือนทาสหรือเรือนคนรับใช้
นู้น อ่า
อืม
อ่ะจะขึ้นด้านนี้ครับ แล้วเรือนพวกนี้ก็อายุเป็นร้อยปีหมด
นี่นี่มาหานี่มาหาหมอนะเนี่ย
นะ หมอยาท่า
หมอยา
หมอ
ฉลงเลยครับเขาปรุงยากันบนนี้ฮะ
ไงหมอยา ก็เรียกว่าอันนี้คือครัวไทยโบราณเลย
แล้วก็ ใช่ครับคือเราจะดูทั้งข้างบนช่องลมจะโปร่งหมด
ค่ะ
เวลาที่เขาแกงหรือฟืนควันไฟเนี่ย มันก็จะระบายอากาศได้
ไม่ว่าเราจะอยู่มุมไหนของที่นี่นะเราจะรู้สึกแบบสบายๆ
ค่ะ อืม
รื่นรมแล้วก็ร่มรื่นด้วย
ใช่
อ่า
ซึ่งถ้าใครอยากจะมานั่งชิลๆสบายๆแบบนี้นะคะ
อืม
ก็ติดต่อพี่ตุ้ยมาได้นะคะเข้าไปที่เพจของ
ครับติดต่อได้ครับ เรือนไทย
เรือนไทยสายน้ำจามจุรี
ครับ ครับ
อืม
และที่สำคัญไม่ได้คิดค่าเข้าชม
ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็น เอฟ ซี ของทางกองละครเขา
ละครเรื่อง
ค่ะ
นะครับเขาจะตามรอย
ต่างๆ แต่จริงๆแต่จริงๆไม่ใช่แค่กองละครนะถ้าไอว่าเออไออยากจะแต่งงาน
ตั้งแต่วันนี้คง ค่ะ ใช
อ๋อ่ได้ครับ
ไอมาจัดที่นี
ขอจองเรือนธาตุไว้ก่อนเลย
่
ถ่ายพรีเวดดิ้ง
<laughs> ถ่ายที่
มีบ่อยครับ
ก็แต่ขออย่างหนึ่ง เรือนนี้เนี่ยเจ้าของทำด้วยความรักเนาะของ
ค่ะ
ครับ
ทุกชิ้นเนี่ยคุณมาเยี่ยมเยียนแล้วเนี่ยหรือว่าคุณมาใช้ใช้สถานที่แล้ว ช่วยกันรักษานิดนึง
ครับ
อืม
ใช่ครับเพราะมัน
เพราะแต่ละชิ้นนี้พี่ตุ้ยบอกว่า
มันถ้า พังสลายไปแล้วหาใหม่ไม่ได้
มันร้อยปีนะ
ครับทำขึ้นมาใหม่ก็ไม่เหมือนเดิมครับ
มันชิ้นเนี้ย อืมวัน
อ่ะ
ครับ
นี้ต้องขอบคุณพี่ตุ้ยมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณ
พี่ตุ้ยค่
ยินดีครับยินดีครับยิน
ค่ะ
ะ
ดีครับ
ร่วมเดินทางโดยรถเช่าบัดเจ็ต การคนเลย
น่ากินหมดเลยเนาะ
น้ำพี่รีบคนก่อนเลยนั่นน่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่กาแฟดีศรีอยุธยา
นี่สั่งมา ชื่อของ
นี่ชื่อเขา
เหรอ
ชื่อเขาเลยพี่เห็นไหมข้างบนข้างบนข้างบน
คืออะไรเนี่ย
พี่มาอยุธยาพี่นึกถึงอะไร
รังนก นี่ไงเหมือนรังนกเลยแก
<laughs> มันคือ
จริงๆแล้วคือ
สายไหม
อื
โรตีสายไหมที่นี่ขึ้นชื่อ
ม อ๋อต้องคนแล้วเอาใส่ไหมลงไปไหม
เอาได้ให้มันละลายเพราะว่าความเข้มข้นของกาแฟเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะแบบมีความหวานมันของน้ำตาล
ชื่ออะไรนะอะไรกรุงศรีนะ
กาแฟดีศรีอยุธยา
โอเค
ที่นี่เนี่ย The Summer House อยุธยาเนี่ยพี่เขาโดดเด่นตรงที่เนี่ยร้านติดแม่น้ำพี่นั่งกินไปชิลไปกลางวันเนี่ยก็ชิลริมแม่น้ำถ้าตอนเย็นก็มานั่งได้ริมแม่น้ำดื่มด่ำบรรยากาศ
อืม อืม ไม่แต่บรรยากาศมันชิลมากเลยเนาะแล้วมีลมเอื่อยๆเอ่อ
ใช่ ใช แล้วที่สำคัญเรื่องของอาหารค่ะ
อืม
ที่นี่เนี่ยเขาเป็นอาหารไทยแบบเขาเน้นแบบทำเองอ่ะเป็น homemade ทั้งหมดทุกอย่างเนี่ยเป็นวัตถุวัตถุดิบที่สดใหม่ทุกวันอันนี้คือเมนู signature ของร้านสปาเกตตี้ต้มยำกุ้งแม่น้ำส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยอันนี้เป็นต้มโค้งปลาสลิด
ดูสิ อืม แล้วก็แนมมาด้วยปลาสลิดให้เพิ่มเอง
อ่าใช่มาในส่วนของของหวานบ้างอันนี้เป็น signature ของเขาเหมือนกัน
อืม
มูสน้ำนมข้าวพี่
มูสน้ำนมข้าว
เพราะว่าอยุธยาเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
อ
เพราะฉะนั้นืเขาก็เลยเอาข้าวเนี่ย
ม อ๋อข้าวเป็นของเด่นของที่นี่
ใช่ก็เอามาทำแบบทำเป็นมูสแบบทำเป็นน้ำนมแล้วมาทำเป็นมูสแล้วกินกับไอเนี้ยค่ะข้าวพอง
อืม อืม
อ่าอันนี้ให้พี่การก่อนเลย
เขาเปิดทุกวันไหมไอร้านนี้
เปิดทุกวันค่ะตั้งแบบประมาณเก้าโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่ง
โอ้แต่ถ้าเป็นเรานะเราจะมาตอนแดดร่มลมตกนะนั่ง
สักสี่โมงห้าโมงพี่เนาะ
ชิลๆดื่มอะไรเย็นๆก่อนแล้วค่อยแบบว่าดินเนอร์อะไรเงี้ยอืม
อืม เอออันนี้เหมาะเลยเพราะว่าบรรยากาศริมน้ำเนอะพี่เนาะ
อืม
ก็มาได้ก็เข้าไปดูทาง Facebook ของ The Summer House
อ๋อเขามี Facebook ด้วยใช่ไหม
อยุธยาได้ใช่มีเฟซ
The Summer House
อยุธยา โอ้พี่ถ้ามาอยุธยาเนี่ยขนมไทยก็ขาดไม่ได้นะเพราะว่าคนอยุธยาก็ขึ้นชื่อของการทำขนมของหวาน
อืม
แล้วอีกหนึ่งที่ที่บอกว่านำขนมไทยอย่างเงี้ยเอามา decorate ใหม่ให้ดูเข้ายุคเข้าสมัยแล้วก็คนรุ่นใหม่เนี่ยมานั่งกินขนมไทยเก๋ๆถ่ายรูปได้ก็ร้านนี้เลยบ้านข้าวหนม
อืม อืม ชื่อบ้านข้าวหนมไม่ใช่ขนมนะ
ข้าวหนม ไม่ใช่ข้าว
บ้านข้าวหนม
อืม
น้ำอะไรอ่ะของไอ
อันนี้ อันนี้เป็นกาแฟกาแฟบ้านข้าวหนมก็เป็นเป็นกาแฟแหละแล้วก็ใส่นมสดแต่น้ำเนี่ยน้ำเชื่อมของเขาเนี่ยก็เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลเคี่ยวมันจะมีความหวาน
อ่า อืม อืม
ของกลิ่นน้ำตาลเคี่ยวเดี๋ยวอัญชันเอสเปรสโซ่
อันนี้เป็นอัญชันเอสเพรสโซ่
อ่ะส่วนอันนี้อยากจะรีบบอกก่อนเลยหลงกรุงก็จะเป็นไอศครีมใส่ทองม้วนใส่ฝอยทอง
อืม อืม
โอ้ยร้านเปิดทุกวันพี่
อืม
จันทร์จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยแปดโมงถึงห้าโมงเย็น
อืม อืม เสาร์อาทิตย์อ่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็เปิดสายหน่อยเก้าโมง
อืม
แล้วก็ปิดถึงหกโมงเย็น
อื
อ่ะ
มร้านเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับการประปาพระนครศรีอยุธยา
อืมถนนอู่ทองอ่ะ
อืม ก็ลองมาชิมกัน
search จี พี เอส เข้ามาได้เลย
อืม
นะ
อร่อยทุกอย่าง
อันนี้อยากจะแนะนำเลย
แล้วชิมเสร็จอ่ะใครจะแบบติดไม้ติดมือกลับบ้านนี่ขนมแบบโอ้โหน่ารักตรงที่แบบเขาจะมีเหมือนแบบตะกร้าแล้วก็ไปเดิน
อืม นี่ อ่าไปเดินช้อปปิ้งเอา
อืม อะไรอย่างเงี้ย
packaging น่ารัก
เหมือนกับเป็นแบบขนมไทยขนมไทยบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยไปเดินหยิบเดินหยิบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะโหพี่การ
อืม
บนนี้ถือว่าอากาศดีนะบรรยากาศดี
บรรยากาศด มีสีระว่ายน้ำ
นี่ถ้าเรามานั่งดูพระอาทิตย์ตกบนนี้ก็น่าจะสวยนะ
นี่ไงตกทางนี
เออแล้วเห็นวิวเมืองด้วยเนี่ย
้ เห็นวัดวาอารามของอยุธยาเอาบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะว่าตอนนี้เราอยู่กันที่
อ่ามุมนู้นมุมนู้นค่ะ อืม
Canterbury Hotel อยุธยาซึ่งเป็น
อืม
หนึ่งในโรงแรมของเอ่อ Cape and Canterbury Group คือที่เนี่ยเขามีสอง room type ก็เป็นแบบหนึ่งห้องนอน
ค่ะ อืม
กับแบบสองห้องนอนเออแต่เดี๋ยววันนี้เราดูแบบสองห้องนอนกันเลยดีกว่านะว่าแบบเป็นยังไงแต่เปิดเข้ามาปุ๊บก็ตรงนี้โซนนี้ก็จะเป็นเหมือน
อื ม ค่ะ
living room
อ่า
มีทั้งโต๊ะกินข้าวอ่าห้องนั่งเล่น
ทานข้าวนั่งดูทีวี
คือเป็นโรงแรมที่ต้องบอกเลยว่าอยู่ใจกลางเมืองพออยู่ใจกลางเมืองมันสะดวก
สะดวกสบาย มีกี่ห้องนะพี่การที่เขาบอกเยอะอยู่เหมือนกันนะ
มีร้อยเก้าสิบกว่าห้อง
อืม
ร้อยเก้าสิบกว่าห้องถือว่าเป็นโรงแรมใหญ่สมมุติว่าไม่ใช่แค่พวกครอบครัวอย่างเราที่มาเที่ยวแล้วมาพักผ่อนแต่พวกกรุ๊ปสัมมนาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็รับได้อ่ะอันนี้ก็เป็นห้องของ
ค่ะ อ่า
Canterbury Hotel อยุธยาค่ะ
ร่วมเดินทางโดย Country Hotel อยุธยา นี่ เดี๋ยวไป ดินเนอร์กันริมแม่น้ำอะพี่สะดวกสบายคิดถึงรถเช่า
คิดถึงเราบัดเจ็ต
น่าสะดวกสบายมากๆนะแล้วก็รถสะอาดสะอ้านด้วยไม่ต้องห่วงเลย ร้านนี้เนี่ยพี่แบบว่าคือจุดเด่นของเขาอะค่ะเป็นอาหารโบราณ
แต่ชอบตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วนะ
ใช่บรรยากาศแบบ
ยังไม่ยังไม่พูดเรื่องอาหารนะ
อืม
คือบรรยากาศแบบ คลาสสิกบ้างตั้งแต่ทางเข้าเนาะเป็นทางเดินซุ้มเป็นพญานาคพอลอดเข้ามาปุ๊บเป็นเป็นเหมือนบ้านเรือนไทยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อื ม แต่แต่ก่อนจะมาถึงตรงนี้พี่เห็นตรงซุ้มไหม ซุ้มเนี่ยซุ้มข้างหน้าสีขาวเนี่ย
สีขาวๆอะเหรอ
สร้างโดยใคร
ใคร
คุณสันติเสวตวิมลแม่ช้อยนางรำ
อ๋อ อืม
ร้านร้านนี้เป็นร้านของลูกสาว
อ๋อลูกสาวของแม่ช้อย
ค่ะ ใช่เป็นลูกสาวแม่ช้อยนั่นเองนะคะ
อ๋อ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 
อ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของรสชาติอาหารไม่ต้องห่วง
นี่วันนี้คัดเมนูเด็ดๆมันทั้งนั้นเลยใช่ไหม่
ใช
อ่ะเริ่มจากอะไรดี
อ่ะ นี่กุ้งแม่น้ำ
มาอยุธยา
ใช
ไม่มีก็ไม่ได้เนาะ
่ ต้องเจอกุ้งเผานะกุ้งแม่น้ำเผานะคะ
เออ อืม
นอกจากกุ้งแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นเมนู signature ของเขา
อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอตักอ่ะให้กล้องดูด้วยอ่า
ใช่ อันนี้คือ ยำส้มโอปลาสลิดและอันนี้ช่อม่วงโอเคซึ่งเราก็เห็น
ช่อม่วงช่อม่วงเดี๋ยวนี้ หากินไม่ค่อยได้เนาะ
ใช่อ่ะอีกอันหนึ่งนี่อันนี้ต้องบอกว่าหารับประทานยากซึ่งในช่วงฤดูน้ำหลากหรือฤดูฝนน่ะ
อันนี้ใช่ไหม อืม อืม
จะถึงจะมีนะปลา
อืม
ปลาน้ำเงิน
ไม่ง่ายฉันเลี้ยงค่าน้ำใบเตยก็แล้วกันเพราะที่นี่เขาเด่นเรื่องน้ำใบเตยอร่อยมากเมื่อกี้ชิมแล้ว
นอกจากน้ำใบเตยแล้วลืมบอกไปขนมที่นี่ก็โดนค่ะนี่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 ขนมโค
อืม มีไหมมีไหมขนม อะไรอ่ะ
ขนมโคอ่ะอันนี้ก็เป็นนี่เป็นแป้งเหมือนขนมใส่ไส้อ่ะ
อ่ะ
เนี่ยมีไส้ด้วยแล้วก็ราดน้ำกะทิ
อืม อื
อันนี้ค่ะเนี่ยขนมโคนี่
ม
บอก
ที่จริงที่จริงที่ร้านนี้ไม่ได้มีแค่เมนูที่อยู่บนโต๊ะนี้แต่ว่ายังมีเมนูอีกเยอะมากๆแล้วอยากแนะนำให้ทุกคนมามื้อเย็นๆอ่ะเพราะเวลาแบบไอลองดูสิ
ค่ะ เพียบ ให้มาลองชิม อืม แสงลงไงแสงลงแล้วจะเห็นเดี๋ยวรอฟ้าบลูกว่านี้อีกนิดนึงตัดกับ
อืม
พระเจดีย์เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสีทองแล้วก็ฟ้าบลูจะสวย
อืม สวยสวยไหมสวยไหมเขาพี่ไม่เห็นไง
สวยมาก สวยสวยสวย
ไม่ได้ไม่ได้กะตอนแรกจะไม่ไม่เอาไว้เดี๋ยวหารกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูดีกว่า
ไม่แต่ถ้าพี่นั่งมุมนั้นน่ะถ่ายภาพอ่ะพี่จะได้ภาพสวยงั้นพี่เลี้ยง
ป้ามามันจะสวยเหรอไอ
สวย
มันจะสวยเหรอ
สวย ก็ถ้าใครมาเนี่ยร้านเปิด สิบโมงนะคะจนถึง
อืม
สามทุ่ม
ทุกวันไหม
ทุกวัน
อ่า
ทุกวันทุกวันทุก้วัน
มากินกันได ถ้าใครมาวันเสาร์อาทิตย์อาจจะคนเยอะหน่อยเนาะ
อ่าก็โทรมาจองโต๊ะก่อนก็ได้
ก็ อ่า มาวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแบบก็สบายสบายอืม
อ่า ค่ะ งั้นไอขอลุยก่อนนะ
อืม
ทริปนี้สะดวกสบายนะคะพี่
อืม
ก็ด้วยรถเช่า budget
คิดถึงรถเช่า
อืมคิดถึงเรา budget
อ่า
อื
ใช่
ม
สะดวกสบายมากเพราะว่าจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่แค่มาอยุธยานะ
ค่ะ อืม
สำหรับคนที่แบบจะบินไปเที่ยวอะไรอย่างนี้อืม
ค่ะก็ทั่วประเทศอะไปได้หมดเลย
ก็จะมี port ตามแบบเหมือนพี่เพิ่งไปกระบี่ไปนคร
ค่ะ อืม
มีแบบจุดรับรถแล้วก็แบบสามารถออกไปท่องเที่ยวสะดวกสบาย
สะดวกเลย อ่าแล้วก็บรรยากาศดีๆอาหารไทยโบราณอร่อยๆแบบนี้นะคะก็บ้านอยุธยารมค่ะ
อืม
สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มแวะกันเข้ามาได้ค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยอ่ะ
อืมอ่ะฝากติดตามค่ะสำหรับ
อืม
พาซ่า
พาซาบาซาพาซาเมืองไทย
Bazaar พาซ่าเมืองไทยนะสไตล์ไหนก็เท่ทั้งสิ้นนะคะก็ติดตามชมเราได้นะคะทาง YouTube Channel นะคะ Ivyva Production
อืม อ่า
ทุกทริปเลยที่เราเดินทางกันมา
อันนั้นดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลัง
แต่ถ้าดูสดๆเลย
ทางช่อง PPTV HD สามสิบหก
ค่ะอ่า
ค่ะแล้วก็ครั้งหน้าเราจะไปไหนก็อย่าลืมค่ะออกเดินทางไปพร้อมกับเราพาซ่าบาซา
ก็ พาซาบาซา
แล้วเรานะคะพาซ่าพาซ่าเมืองไทยสไตล์ไหนก็เท่นะเราก็ยังคงอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สวยเนาะ อืม ถูกชื่อวัดอะไรนะ
ชื่อวัด วัดกุดีดาว
วัดกุดีดาว
ปกติเราขับรถมาเราจะไปเร็วไงแต่ว่าปั่นจักรยานนี่มัน work มาก
ก็ถือว่าเป็นที่พักอีกที่หนึ่งเนาะในอยุธยาที่น่าพัก
อืม ใช่ค่ะ
สำหรับคลาสสิกคามิโอ
เขาบอกว่ามีที่หนึ่งที่ถ้ามาแล้วเรามีเวลาควรจะต้องมาเยี่ยมคือที่นี่แหละ
อืม
วัดพระงาม